สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะ เราก็พาพอตเตอร์กับพี่กันกันป้าปางนะคะ ไปเที่ยวกันที่สัตหีบนะ อันนี้เราเข้ามาใน สโมสรเรือใบนะ ในคลิปนี้เราก็เป็นทริปปุบปับนะคะ อยู่ๆอยากมาเที่ยวก็เลยมากันเลยนี่ ตอนนี้ก็พอตเตอร์น่าจะประมาณขวบกว่าๆแล้วล่ะ ตอนนี้ก็เป็นทริปที่เรามีสปอนเซอร์ก็คือป้าปางนี่วันนี้ป้าปางเขาเป็นสปอนเซอร์นะคะ
กันกันครับ หันมารีวิวหน่อยครับ เนี่ยครับสักครู่ มารีวิวครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่หาดเตยนะครับ
อ๋อ เมื่อกี้เราเข้าไปที่สโมสรเรือใบมา แล้วตอนนี้ก็พาเด็กๆออกมาเล่นน้ำที่
หาดเตย
หาดเตยงามนะคะ หาดวันนี้วันจันทร์นะคนไม่เยอะ ไม่มีคนเลย เป็นแบบ private สุด
มีแต่น้อย
ๆ ใช่ มีแต่น้อยมาก และหาดสะอาดมาก เพราะว่าในนี้จะเป็นการดูแลของทหาร
อยากไปเล่นน้ำที่หาดทางงาม
นี่ค่ะ สวยมาก
เฮ้ยอภอย นี่ไงคุณ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ลงน้ำแล้ว
เป็นไงคะ สวยไหมคะ ดีไหมคะ พอตเตอร์ครับ ดีไหมครับ
ห้ามไม่ให้เข้าเหรอ
ไม่ให้เข้า
อาทิตย์อันนี้เขาไม่ให้เข้าเหรอ
น้องการหันน้ำมาบ๊ายบายหน่อย
เอามาบับ
น้องพอตเตอร์ พอตเตอร์ครับบ๊ายบายเลยครับ
มีอะไรบอกทุกคน อิ่ม
ใครอิ่มคุณพ่อ
เหนียวสองถุง
เอาไป แม่อีกนิดหน่อย
ขนมโถนึงเหรอ ตักเลยค่ะตักเลยค่ะ
ไหน กินไปเถอะไอ้นี่มะพร้าว
ได้ไหมคะตักถึงไหมคะ
นี่
อืมนี่แม่ทำให้ ข้าวหมดแล้วล่ะข้าวหมดแล้ว
เอาอีกป่ะเอาเป็นจานนะ กินเป็นจานไป
ไม่
เดี๋ยวสั่งเป็นจานเอา
อืม โอเค กินค่ะกินปกติเลย เนี่ยค่ะ
ต้องเนยสด
อ๋ออยากช่วยแล้ว
น้ำเหรอ
อืม
โรยคอ ผม
การแม่ไปออกกำลังกายมา
แค่นี้ก็เสียเหงื่อแล้วไปออกกำลังกายจะเสียเหงื่อแล้วไหม
อืมใช่
เอาข้าวมากัน
เอาไหมพี่ติ๊กเอาอีกไหม
ไม่เอาแล้ว
เดียว
หนึ่ง
จานเอา
สอง ฮะ
จานเดียว
ไม่หรอ
หนึ่งเดียว
เดี๋ยวมา เอาน้ำอ่ะ
น้ำเปล่า
หลังจากที่เราไปนอนที่สัตหีบกันมา1คืนแล้วนะคะ อีกวันหนึ่งเราก็เลยมาที่กันมากินข้าวกันที่พัทยาต่อ ก็คือมาแวะร้านบาริมเรบาน่าเลเนาะ ถ้าจะไม่ผิดชื่อร้านบาน่าเล ร้านอาหารร้านนี้ก็เป็นร้านอาหารทะเลค่ะ เรา search ดูแล้วก็พอดีความจริงอ่ะร้านเขาอยู่หน้าทะเล แต่ทีนี้เขาย้ายร้านก็เลย search Google ใหม่แล้วก็โทรหาทางร้าน
เอากัน จืดไหม เอาไหม
เขาบอกว่าอ๋อเขาย้ายร้านมาแล้วเราก็เลยตามเข้ามาข้างในนี้ร้านอาหารก็โอเคนะคะ รสชาติโอเค ราคาไม่แพงมาก มื้อนี้หมดไปน่าจะประมาณ700กว่าบาทนะ ถ้าจำไม่ผิด วันนี้ที่เราสั่งมากินนะคะ ก็จะเป็นหมึกผัดน้ำดำ แล้วก็ผัดฉ่าทะเล แล้วก็ ต้มข่าไก่ทะเลนะคะ เอ้ยไม่ใช่ข่าไก่ดิ เป็นเหมือนต้มข่าไก่แต่ใส่ทะเลอ่ะ แล้วก็จะมีต้มจืดของป้าปาง แล้วก็จะมีหมึกผัดไข่เค็มของพ่อติ๊ก แล้วก็จะมีนักเก็ตทอดของพี่กันกันนะคะ
หมึกผัดน้ำนำเหรอ?